เส้นทางสีแดงบ่ายวันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์พวกเรา เดินทางมายังอำเภอแจ้ห่ม นะฮะจังหวัดลำปาง นะฮะ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 14.01 น.แล้วก็นี่คือทัศนียภาพสองข้างทาง ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือผู้กองเต่านะฮะซึ่งเช้านี้ผู้กองเต่าก็ได้นำตู้บริจาคเนี่ยมัดติดกับหลังรถจักรยานแล้วก็ ปั่นจักรยานมาเรื่อยๆนะครับ เราได้มีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมเล็กน้อยนะฮะก็คือว่า ในวันนี้เนี่ย แทนที่จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางเลยเราก็ได้เดินทางไปที่อำเภอแจ้ห่มก่อนนะครับแล้วก็จะ พักค้างคืนหนึ่งคืนนะฮะอาจจะเป็นวัดแห่งหนึ่งหรืออาจจะเป็นอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะฮะแล้วแต่สถานการณ์ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะออกจากอำเภอแจ้ห่มนะครับเพื่อที่จะเดินทางเข้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางต่อไปนะครับ อันนี้คือบรรยากาศสองข้างทาง เข้าอำเภอเมืองแจ้ห่มครับ